สะมะ ออนทัวร์ครับผม เราอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยครับ ที่นี่เขามีปกติเขามีจักรยานเนาะจักรยานเช่า มีรถอย่างนี้ แล้วก็มีรถขับเองก็มีใช่ไหมฮะ เลือกอะไรตามราคาค่าเข้า20 บาทเอง นะครับ เดี๋ยววันนี้คุณลุงอาสาพาเที่ยวครับ เราต้องไปไหนต่อครับ
ครับวัดแรกนะครับจะเป็นวัดมหาธาตุนะครับ
อ๋อมหาธาตุนี่นะครับ
ครับวัดมหาธาตุจะเป็นศูนย์กลางวัดที่นี่นะครับและเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดในนี้นะครับ
อ๋อ
ครับและเป็นวัดที่เป็นบริเวณที่จัดงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟนะครับ
อ๋อที่นี่ใช่ไหมฮะวัดมหาธาตุอ๋อ
แสดงแสงสีเสียงนะครับ
แสงสีเสียงสุโขทัยฮะที่นี่ฮะวัดมหาธาตุ
วัดมหาธาตุนะครับ
โอ้
ส่วนตรงข้ามนะครับตรงข้ามเป็นเนินปราสาทนะครับเนินปราสาทนี่เป็นที่ประทับของพ่อขุนนะครับ
พ่อขุนรามคำแหงนะ
เหมือนกับเป็นพระราชวังของพ่อขุนนะครับเนี่ยครับ
อ๋อตรงนี้นะ
หลังคาก็ผุพังไปตามกาลเวลานะครับ
แสดงว่าเมื่อก่อนจะมีหลังคานะ
จ้าจ้าครับ
อ๋อ
ครับอันนี้ลุงก็จะจอดให้ถ่ายรูปตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปนะครับ
โอเค
จุดไฮไลท์
จุดไฮไลท์คือตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม แล้วก็จะเดินชมด้านในไหมครับ
โอ้โห
ถ้าเดินชมด้านในเดี๋ยวลุงจะไปรออยู่ด้านข้าง
อ่า ได้ขอ
จะได้ไม่ต้องเดินย้อนกลับ
วัดแรกเลยครับ วัดมหาธาตุ แต่วัดใหญ่ที่สุดแล้วครับ โอ้โห นี่คือรูปสันนิษฐานครับ ทุกที่จะเป็นรูปสันนิษฐาน ตัวนี้เป็นตัววัดอันนี้เป็นศาลา ประมาณนี้ฮะสังเกตง่ายๆจะมีเสาอยู่ตรงนั้น สวยจังเลยครับ ดูดิครับเนี่ย สวยจริงๆ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาชมความสวยงามไปเรื่อยๆฮะ โอ้โหครับอันนี้ครับ ชอบอันนี้ฮะ โอ้โหสุดยอดครับ วัดมหาธาตุครับ มีพระด้านหน้า นะครับ แล้วก็ประมาณนี้ โอ้โห ความเก่าไม่ต้องพูดถึงที่สุดเลย มีพระโดยรอบเลยครับเนี่ย
El Prado ese está de puta madre.
เสียดายเขาไม่ให้ขึ้นไปดูข้างบน
Ha dicho que nos esperaba allí, ¿no?
เดี๋ยวเรา ต้องออกจากวัดมหาธาตุแล้ว ดูต้นไม้ก่อน โอ้โห ดูต้นกำปูครับ ดู ต้นโพก็ไม่ธรรมดาเลยอลังการมากเลย
เข้าไปแอร์พอร์ตหรือเปล่า
นี่น่าจะเป็นสะเดาปะเนี่ย โอ้โห ต้นไม้ใหญ่เลยฮะ ไปฮะ ไปต่อครับ รถรออยู่ตรงนู้นครับ
ต้นโพคะ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปวัดที่สองใช่ไหมครับ
ครับชื่อวัดศรีสวายครับ
ชื่อวัดอะไรครับ วัดศรีสวาย นะครับ แต่น่าจะเล็กกว่าวัดมหาธาตุเมื่อกี้หน่อยนะ
เล็กกว่า
เล็กกว่าใช่ไหม
วัดนี้เป็นศิลปะของเขมรนะครับ หรือวัดขอมนะครับ
อ๋อ ทางนี้ปะขวามือ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่นะฮะ
ครับ
ขวามือ
คำว่าศรีสวายก็มาจากภาษาขอมนะครับ แปลว่ามะม่วงนะครับ
อ๋อ
วัดนี้มีต้นมะม่วง
ศิลปะขอมนะ
เป็นศิลปะเดียวกับ กรุงละโวนะครับปราสาทยอดลพบุรี
อ๋อละโว ลพบุรี วัดศรีสวาย โอเค นะฮะ
ทำความสะอาดแล้วเที่ยง
วัดศรีสวาย สถาปัตยกรรมขอมนะศรีสวายเนี่ย นี่สันนิษฐาน
ต้นนั้นสมุนไพร
ประมาณนี้
ม่วงใหญ่เป็นพุ่มดีคน
โอ้โห เก่าทุกวัดครับผม เดี๋ยวเราจะมาประมาณทัก4วัดครับ นี่ฮะ สถาปัตยกรรมขอมเลยฮะ ที่เดียวกับละโวลพบุรีที่เขาว่าฮะ เดี๋ยวขอชมนะ มีทางลงด้วยครับ ค้างคาวครับ กินข้าวคุ้มเลยครับเราออกดีกว่าครับ โอ้ย สวยครับ ดูความเก่าครับ โอ้โห ประมาณนี้ฮะ พระปรางสามยอด ทางไปวัดที่สามฮะ บรรยากาศ แจ๋วเลย มะขามกันเลยนะเนาะ
ครับมะขามครับ
หวานไหมครับเนี่ย
เปรี้ยว
เปรี้ยว
ครับ ครับที่นี่นะครับสังเกตดูจะปลูกมะขามปลูกมะม่วงนะครับปลูกมะพร้าวปลูกตาล ทางอุทยานก็จะปลูกตามให้สอดคล้องกับตามหลักศิลาจารึกของพ่อขุนนะครับ
อ๋อ
ว่ามีหมากม่วงมีหมากขามมีหมากพร้าวและตาลนะครับ ตะพังเงินนะครับวัดนี้จะเล็กหน่อยนะครับวัดตะพังเงินตะพังไปว่าสระน้ำ
ข้างขวาเนี่ยฮะอ๋อ
ตะพังเงินตะพังทองจะอยู่ตลาดนะครับ ครับ
อ๋อ วัดตะพังเงิน
ตะพังเงินตะพังทองตะพังตะกวน ตะพังทองหลางนะครับ ตะพังก็แปลว่าสระน้ำนะครับอย่างตะพังตะกวนเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ตะพังแปลว่าสระน้ำ
ประมาณนี้ฮะวัดที่สามวัดสะสี สระน้ำเต็มเลย ไปฮะไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราต่อวัดที่สี่กันเลยครับ นี่ฮะแผนที่ภายใน
ไปอนุสาวรีย์พ่อขุนราม
อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย เมื่อกี้เราไปมาฮะวัดมหาธาตุ อันนี้ตะพังเงินที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ วัดศรีสวายเมื่อกี้นี้ครับ และนี่คือวัดสะสี วัดที่สี่วัดอะไรนะครับคุณลุง
วัดชนะสงคราม
วัดชนะสงครามนี่ครับ ประมาณนี้ครับ
เดิมนะครับเดิมวัดนี้ก็ชื่อวัดราชบูรณะ
วัดที่สี่นะ
ครับวัดที่
วัดที่สี่วัดชนะสงคราม
ชนะสงคราม
ชื่อเดิมชื่อวัดอะไรนะ
วัดราชบูรณะ
อ๋อวัดราชบูรณะ
ตอนหลังพ่อขุนทำศึกสงครามชนะมาก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นชนะสงคราม
อ๋อชนะสงคราม
ครับคงไม่เจาะจงมั้งลงไหม
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ลงอันนี้จะเป็นอนุสาวรีย์พ่อขุนรามนะครับ
ผ่านวัดที่สี่มาแล้วครับ
ครับผม
ชนะสงครามอันนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหง
ครับผม
ผมรู้จักดีเลยเพราะว่าผมเรียนราม
<laughs>
พ่อขุนรามคำแหงครับ อันนี้ต้นตำรับ
ครับผม
ดั้งเดิมอยู่ที่นี่เนาะ
ครับ
สุโขทัยนี่เนาะ
ครับ
พ่อขุนรามครับ
ครับ ส่วนด้านข้างนี้เป็นหลักศิลาจารึกจำลองนะครับครับของจริงจะอยู่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับ
นี่นะ อ๋อ โอเค พ่อขุนรามคำแหงครับ
เนี่ย
มานี่ครับ นี่หลักศิลาจารึกจำลอง นี่ครับ อันนี้จำลองมาครับ ภาษาพ่อขุน นี่ครับสมัยนู้น ลักษณะแกะลายจะเป็นอย่างนี้ฮะ นี่พ่อขุนรามครับ เดี๋ยวสักการะพ่อขุนรามครับ และเดินทางกลับครับ เพื่อเป็นสิริมงคลครับฝั่งซ้ายครับผม โอเคครับ ครบรอบแล้วครับ
ครบรอบครับ
ได้ออกแล้วครับ
มาแบบ ชะโงกทัวร์นิดหน่อยครับชะโงกทัวร์
ชะโงกทัวร์ครับ <laughs> อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับ
ครับ
โอเคครับ
รถจอดตรงนี้นะครับ
โอเคครับตอนนี้ครับ ขอบคุณมากครับ